ขั้นตอนการใช้งาน POSPOS Extra Feature Stock Count เชื่อมต่อการนับสต็อกสินค้าได้อย่างอัตโนมัติ จะมีวิธีการใช้งานอย่างไรไปดูกันเลย อันดับแรกให้ร้านค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน POSPOS Extra เข้ามาที่เครื่องโทรศัพท์ที่ต้องการให้เป็นเครื่องนับสต็อก จากนั้นเลือกเมนู Stock Count กดที่ปุ่มบวก แล้วนำสินค้าที่ต้องการนับสต็อกมายิงบาร์โค้ดได้เลย สามารถยิงบาร์โค้ดที่นับสต็อกได้ สอง วิธี หนึ่ง ยิงบาร์โค้ดตามจำนวนสต็อกสินค้าที่มี สอง ยิงเพียง หนึ่ง จำนวนแล้วกดเพิ่มสต็อกทีหลัง เมื่อทำการนับสต็อกเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่ปุ่ม สาม จุดด้านบน แล้วกดอัปโหลด เลือกร้านที่ต้องการแล้วกด Yes เพื่อส่งข้อมูลการนับสต็อกมายังระบบ POSPOS จากนั้นมาดูข้อมูลในระบบ POSPOS เข้ามาที่ระบบ POSPOS เลือกเมนู POSPOS Extra กดที่ข้อมูลการนับสต็อกที่ สาม จุดด้านหน้า เลือกคำสั่งพิเศษ มาที่การปรับสต็อกใหม่ กดที่ปรับสต็อกใหม่ แล้วกดตกลงได้เลย ง่ายๆแค่นี้จำนวนสต็อกภายในร้านกับจำนวนสต็อกในระบบก็จะเป็นจำนวนที่เท่ากันแล้ว เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์เสริมที่ช่วยตอบโจทย์ร้านค้าโดยการเพิ่มประสิทธิภาพในการนับสต็อกได้อย่างแม่นยำ ป้องกันปัญหาสต็อกสินค้าในระบบไม่ตรงกับสต็อกสินค้าหน้าร้านอีกด้วย ร้านค้าที่สนใจที่จะนำระบบเสริม POSPOS Extra มาใช้ที่ร้านแบบนี้ สามารถติดต่อทีมงาน POSPOS ได้ตามนี้เลยค่ะ